MT02 กระบี่ สวิตตาคำฝอย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสราวดีนาคประดิษฐ์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์นางสาวไทยกระบี่ประจำปี 2566 ค่ะ ในหัวข้อนะคะ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านการเปลี่ยนแปลงทางสังคมค่ะ
สวัสดีค่ะใบบัวสวิตาคำฝอยนางสาวไทยกระบี่ประจำปีพุทธศักราช 2566 ค่ะ
อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณใบบัวเลือกที่จะประกวดในครั้งนี้คะ
ค่ะก็แรงบันดาลใจจริงๆก็คืออยากสร้างจุดยืนให้กับเด็กผู้หญิงหลายๆคนค่ะเพราะว่าทุกวันนี้สังคมยังกำหนดอยู่ว่า beauty standard แปลว่าสวยซึ่งสำหรับบัวแล้วคำว่าสวยทุกคนมีคำว่าสวยหมดในตัวเองแค่หาจุดยืนให้กับตัวเองมั่นใจในสิ่งที่เป็นเหมือนตัวบัวเองถ้าถามว่าบัวมั่นใจที่สุดก็คงจะเป็นสีผิวที่ทุกคนจำบัวได้อะไรเงี้ยบัวก็เลยอยากหาจุดยืนให้กับเด็กผู้หญิงใน generation ใหม่หรือ generation อย่างเราค่ะ
ที่ผ่านมาคุณบัวมีผลงานอะไรบ้างคะ พอจะบอกได้หรือเปล่าคะ
ค่ะก็ top 50 คนสุดท้าย Miss Teen Thailand 2018 ค่ะ แล้วก็ top 100 Thai Supermodel 2018 แล้วก็ 2019 ค่ะ แล้วก็ล่าสุดเลยดำรงตำแหน่งนางสาวไทยกระบี่ประจำปีพุทธศักราช 2566 แล้วก็ top 20 นางสาวไทยกระบี่ประจำปีพุทธศักราช 2566 เช่นเดียวกันค่ะ
คุณบัวให้คำนิยามคำว่าการเปลี่ยนแปลงทางสังคมว่าอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับบัวนะคะ หลายๆคนอาจจะเห็นได้ชัดว่าประเทศเราอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมช้าหน่อยแต่ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นแน่นอนอย่างที่เห็นได้ชัดเจนเลยที่เป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้ก็เรื่องของสมรสเท่าเทียมนะคะถึงเราอาจจะมาช้าหน่อยแต่ประเทศเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาก็ดีใจที่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในสังคมเพิ่มขึ้นทุกๆวันค่ะ
ค่ะผลงานที่ผ่านมามีผลงานไหนบ้างที่แสดงออกถึงการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างชัดเจนบ้างคะ
ค่ะก็ตั้งแต่สมรสเท่าเทียมผ่านนะคะโบก็เลยได้ทำกับครอบครัวค่ะก็คือกระบี่ไพรมันนั่นเองค่ะเพื่อเฉลิมฉลองให้กับคนที่เป็นกลุ่ม LGBTQ นะคะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะตรีตราว่าเขาคือคนที่ผิดธรรมชาติแต่สำหรับเราแล้วเรามองว่าเขาคือคนที่เหนือธรรมชาติเพราะว่าเขาสามารถสรรสร้างให้องค์กรหลายๆอย่างเติบโตขึ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็นนางงามจะสนุกไม่ได้เลยถ้าไม่มีกลุ่ม LGBTQ ค่ะเราก็เลยสร้าง งานนี้ขึ้นมานะคะก็คือกระบี่ไพรมันครั้งแรกของจังหวัดกระบี่เลยค่ะก็คือรวม LGBTQ ทุกคนมาร่วมเฉลิมฉลองให้กับความสมรสเท่าเทียมของเขาแล้วก็ความก้าวหน้าของสังคมค่ะ
ค่ะ ในการดำรงตำแหน่งนางสาวไทย ส่งเสริมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในด้านไหนบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับบัวนะคะบัวคิดว่าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทุกด้านเลยค่ะ เสียงบัวอาจจะไม่ใช่เสียงที่ดังขนาดนั้นที่ทุกคนจะร่วมเปลี่ยนแปลงแต่บัวก็ยังเชื่อว่าที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เพราะทุกคนให้ความร่วมมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในหลายๆด้านนะคะก็อยากจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเสียงบัวเสียงเดียวแล้วทุกคนไม่ได้แบบร่วมกันเปลี่ยนแปลงก็ต้อง พูดว่าทุกคนร่วมมือซึ่งกันและกันดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ คุณใบบัวได้ใช้ตำแหน่งนี้เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับสังคมอย่างไรบ้างอะคะ
ค่ะก็เหมือนที่โบบอกนะคะว่าโบได้ทำโครงการให้กระบี่ไพมันขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองให้กับการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของสมรสเท่าเทียมค่ะแต่ก็ไม่ใช่โครงการเดียวนะคะที่โบทำเพราะว่าตัวโบเองก็ยังทำอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการจิตอาสาค่ะคือตัวบัวก็จะชวนเพื่อนๆนะคะทุกปีเทอมเราจะเข้าไปช่วยวัดความดันผู้ป่วยหรือว่าเขียนใบกรอกประวัติผู้ป่วยกับคนที่เขียนหนังสือไม่เป็นนะคะก็ง่ายๆเลยก็คือเราชวนเพื่อนเข้ามาทำโครงการกันเพื่อเอาเวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็อยากให้เด็ก generation ใหม่เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับบ้างก็เห็นได้ชัดค่ะว่าเด็ก generation ใหม่พร้อมที่จะให้สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นแต่ก็จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยถ้าทุก generation ไม่ร่วมมือกันก็ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะมองการเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะ
ค่ะ คุณใบบัวอยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ไหมคะ
ค่ะก็อยากจะให้หาจุดยืนด้วยตัวเองนะคะเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เข้ามาช่วยกันเปลี่ยนแปลงสังคมในทุกรูปแบบเลยค่ะอะไรที่เราสามารถช่วยได้เล็กๆน้อยๆก็อยากจะให้มาช่วยกันเปลี่ยนแปลงสังคมนี้ไปด้วยกันเพื่อจะได้ให้เจเนอเรชันต่อไปอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างสงบสุขค่ะ